ทุกคนหันหน้ามาหาคุณครูครับทุกคนหันหน้ามาทาง ทางกระดานก่อนนะครับอ่ะอย่างที่เราทราบนะครับว่า การเรียนไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราจะเรียนโดยใช้ทฤษฎีอย่างเดียวไม่ได้นะครับใช้ทฤษฎีอย่างเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้ตั้งแต่รู้จักวงจรของมันรู้จักสัญลักษณ์นะครับรู้จักสัญลักษณ์อ่าเดี๋ยวคุณครูทบทวนก่อนว่าสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าเนี่ยนะครับอ่ามีใครรู้จักบ้างว่าสัญลักษณ์ที่เห็นในวงจรดังต่อไปนี้นะครับอ่านี่คือสัญสัญลักษณ์อะไรครับ
ไฟแดง
สัญลักษณ์อะไร
หลอดไฟครับ
อ่านี่คือหลอดไฟสัญลักษณ์ของหลอดไฟตัวนี้คือสัญลักษณ์ของ
ถ่านไฟครับถ่านไฟฉาย
อ่าถ่านไฟฉายนะครับอ่าคุณครูเคยบอกว่าถ่านไฟฉายเนี่ยเวลาเราสังเกตเนี่ยนะครับมันเข้าคู่กันขีดสั้นกับขีดยาวใช่ไหมครับสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นขีดสั้นกับขีดยาวเนี่ยเราสังเกตว่าถ่านไฟฉายในวงจรนี้นะครับอ่าจำนวนกี่ก้อน
สอง
อ่ามีสองก้อนใช่ไหมครับอ่าขีดสั้นขีดยาวนะครับเอาสมมติ
ก้อนครับ
คิดนอกกรอบสมมติครูให้หนึ่งก้อน นะครับแทนถ่านไฟฉาย ที่เรา เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับถ่านไฟฉายนะครับอ่านี่ถ่านไฟฉายนี่เลยนะถ่านไฟฉายนี่เลยที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับถ่านขนาดไซส์ สอง เอ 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 นะครับอ่าแทนค่า หนึ่งจุดห้า โวลต์กระแสไฟฟ้าที่อยู่ในถ่านไฟฉายนี้คือ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับอ่า เพราะฉะนั้นเราใช้ถ่านไฟฉายเนี่ยสองก้อนในวงจรนี้นะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นถ่านไฟฉายสองก้อนจะเท่ากับกี่โวลต์ครับกระแสที่ไหลอยู่ในนี้อ่าให้ I แทนกระแส จะไหลกี่โวลต์ครับ
สามสาม
อ่าสามโวลต์ครับ อ่าทุกคนเก่งมาก นะเพราะฉะนั้นกระแสที่ไหลในวงจรนี้สามโวลต์ อ่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์ที่ว่าการต่อวงจรเนี่ยมีสองแบบใช่ไหมครับแบบอนุกรมแล้วก็แบบขนานอย่างที่เราเรียนไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับอ่ะทีนี้วงจรนี้จากการทดสอบทางโอเน็ตที่ผ่านมานะครับมีคนเข้าไปสอบแล้วจำข้อสอบได้นะเราวิเคราะห์ร่วมกันเลย วงจรนี้เป็นแบบอะไรครับ เป็นการต่อแบบอะไร
อนุกรมครับ
เป็นการต่อแบบอนุกรมคือการต่อเรียงหลอด
ครับไฟ
นะครับเป็นการต่อเรียงหลอดหลอดหลอดไฟมีกี่หลอดตอนนี้
สาม
อ่า อนุกรมนะอ่าอนุกรมนะครับ อ่าเป็นการต่อแบบอนุกรม หลอดไฟมีอยู่สามหลอดในวงจรนี้นะครับอ่าการต่อแบบอนุกรมนั้นนะครับอ่าอย่างที่เราทราบแล้วว่าการต่อแบบอนุกรมกระแสไฟฟ้าจะแยกไหลหรือไม่แยกไหลครับ
แย
แยกไหลหรือไม่แยกไหล
ก แยก ไม่แยกไหลครับ
อ่าเอาให้เอาให้ชัดๆครับเอาให้ชัดๆแยกไหลหรือไม่แยกไหลไม่แยกไหลไม่แยกไหล
ไม่แยกไหลครับไม่แยกไหลครับ
ที่แยกไหลคือการต่อแบบ
อนุกรมเอ้ยขนานครับ
คือการต่อแบบ
ขนาน
การต่อแบบขนานที่แยกไหลนะการต่อแบบขนานนะครับเพราะเป็นการต่อคร่อม นะเพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าเห็นไหมครับจำลองนะจำลองนะกระแสไฟฟ้าวิ่งมานะครับอ่าออกจากขั้วบวกจบที่ขั้วลบเสมอถ้า การเชื่อมต่อไม่ขาด ถ้าการเชื่อมต่อไม่ขาดนะครับเห็นไหมครับไม่มีการแยกไหลไหลไปในทางเดียวกันเลย ไหลไปในทางเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นจุดเสียของการต่อแบบนี้ที่นักเรียนได้ทราบว่าจุดเสียของการต่อแบบนี้คือ อา
ถ้าต่อ่ไฟบ้านมันจะไฟดับหมดเลย
ใช่ครับถ้าต่อ ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งดับมันจะดับทั้งหมดเลยอันนี้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เดี๋ยวเราจะลงมือทำจาก main box นะครับทีนี้ดูซิว่ามันใช่ไหมมันจริงหรือเปล่านะครับอ่ามันจริงไหมนะอ่ะทีนี้อันนี้คือการตั้งสมมติฐานนะ มันจะเป็นจริงหรือเปล่าโอเน็ตอาจจะ ไม่เป็นจริงก็ได้หรือเป็นจริงก็ได้แต่เราเอาทฤษฎีเหล่านั้นมานะครับทฤษฎีการเรียนรู้เหล่านั้นมามามาตอบถูกไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกระบวนการ Active Learning ของเราจะเกิดขึ้นโดยนักเรียน นะครับโดยนักเรียนจะได้ลงมือทำว่ามันเป็นจริงไหม นะเพราะฉะนั้นทุกข้อจะมีการลงมือทำโดยวิธีการ Active Learning หยุดภาพครับ